ร้านพี่สมหมายไหมไทย ตลาด 65 ปี ตลาดผ้าไหมของดีเมืองสุรินทร์นะคะ สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้วันที่ 3 เมษายน 2567 นะคะ เราพาเพื่อนซีมาชมตลาดผ้าไหมเมืองสุรินทร์ตลาด 65 ปี ของดีเมืองสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมผ้าไหมตลาด 65 ปีกันนะคะ ว่ามีผ้าไหมสวยๆอะไรวางกันบ้างนะคะ ไปเลยค่ะเพื่อนๆ FC let's go คนตอนนี้เราอยู่ในตลาด 65 ปีนะคะ ตลาดเก่าเมืองสุรินทร์นะคะ จะมาเก็บบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหม เดี๋ยวเราไปทักทายร้านค้ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมร้านแรกเราเดินมาจากทิศตะวันตกนะคะ ผ้าไหมสวยๆของสุรินทร์ตลาดผ้าไหมสุรินทร์มีอยู่ทั่วในสุรินทร์นะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายได้ไหมคะพี่ ขอถ่ายผ้าไหมหน่อยเด้อค่ะนะคะเพื่อนๆก็มาทักทายแม่ค้าผ้าไหมตลาด 65 ปีนะคะ หลากหลายลวดลายเลยนะคะเพื่อนๆสี่เดี๋ยวเราให้ชมเสาร์อาทิตย์ผ้าไหมก็จะอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์อันนี้ตลาดผ้าไหม 65 ปีนะคะ อยู่หน้าตลาดสดนะคะ พี่ขายมานานหรือยังคะ
จ้าขายมานานแล้วค่ะ
ขายมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
จ้าขายประจำเลยค่ะ
อ๋อ ขายประจำอยู่ตรงนี้เนาะ
ขายทุกวัน
ขายทุกวันจันทร์ทุกวัน
ทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันเลยอยู่ตรงจุดนี้เนาะ
จ้า
เยื้องหอนาฬิกาค่ะ
มาขึ้นจากฝั่งหอนาฬิกาตะวันออกหอนาฬิกา
ตอนออกหอนาฬิกานะคะ ก็เพื่อนๆก็มาสนับสนุนกันได้ เป็นผ้าไหมทอมือเนาะพี่เนาะ
จ้า
หลากหลายลวดลายเลยนะคะ ก็จะวางเป็นชั้นเป็นชั้นไว้อย่างนี้นะคะเป็นร้านแรกนะคะ เราเข้าฝั่งที่ตะวันตกหนูไปนะคะพี่โอเคค่ะนะคะเนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าฝ้ายชุดไทยนะคะ นี่สวยงาม วันนี้วันพุธที่ 3นะคะ นี่ไม่แพ้ผ้าได้ไม่แพ้ผ้าไหมเลยนะคะ สวยงามนะคะผ้าไหมอ่ะ อันนี้ก็เป็นชุดผ้าไหมเจ้าของไม่อยู่เนาะเนี่ย เป็นผ้าไหมเพื่อนๆนึกว่าเป็นผ้าฝ้าย อันนี้ก็จะเป็นชุดผ้าไหมเป็นชุดไทยสวยงามเลยนะคะโอ้โหเนี่ย เป็นผ้าไหมสวยงามเลยค่ะเพื่อนมาเดินได้นะคะ ที่ตลาด 65 ปีเนาะที่แรกนึกว่าเป็นชุดฝ้าย อันนี้เป็นชุดสำเร็จเลยเจ้าของไม่อยู่ ขออนุญาตถ่ายเด้อเจ้าของไม่อยู่นี่นี่นะคะเพื่อนซีก็จะมีสวยงามเลยนะคะอยู่ทางเข้านะคะที่ทางเข้าแล้วที่แรกเรานึกว่าเป็นผ้าฝ้ายไม่ใช่นะคะ เป็นผ้าไหมนะคะเนี่ยสวยงามนะคะ เป็นสูตรชุดผ้าไหมนะคะ มีอยู่ที่ตลาด 65 ปีนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะคะ ค่ะ ผ้าไหมจะเดินเข้ามาล็อกในเลยนะคะจากทิศตะวันตกก็จะอยู่ล็อกนี้นะ จากทิศตะวันตกมาทิศตะวันออก อันนี้ก็จะเป็นแผงผ้าไหม แต่ว่ายังไม่ได้เปิดนะคะ วันนี้ไม่เปิดขายเหรอคะตรงนี้ นี่วันนี้ไม่เปิดนะตรงนี้จะเป็นแผงผ้าไหมนะ วันนี้ตลาด 65 ปีเปิดกี่แผงคะ นู่นนะคะ ก็จะมี อยู่ฝั่งนี้นะคะ โอ้นี่ค่ะ อยู่เดินมาในก็จะมีนะคะร้านผ้าไหมนะคะ ของอันนี้เราเคยมารีวิวแล้วนะคะสวยๆนะคะเพื่อน เดินมาได้ข้างในลึกเข้ามา ตลาดผ้าไหมของ สวยๆเลยนะคะ มีให้เลือก ร้อยสีพันลายเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ก็จะห้อยด้วยแล้วก็วางด้วยเดี๋ยวเราจะลอง อันนี้
ลูกชายว่าแม่ไม่ยอมเก็บเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ ขอรีวิวหน่อยนะคะอ้าวรู้จักลูกชายด้วยเหรอคะ
ลูกชายใคร
ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่ อ๋อ อันนี้ ทักทายนะคะ วันนี้มาถึงตลาด 65 ปีเลยมาชมผ้าไหมคุณพี่มีผ้าไหมอะไรแนะนำบ้างไหมวันนี้สวยๆส่งเลยเนาะมาได้ตรงร้าน
จะแนะนำอะไรส่งเอาเลยจ้า ส่งทางนั้นท้าวเวสสุวรรณนะคะนี่ท้าวเวสสุวรรณ
เพิ่งเห็นเนาะโอ้
นี่ท้าวเวสสุวรรณมาใหม่นะคะเป็นลายมงคลนะคะ
นี่ ลายมงคลอันนี้ผ้าแขวนผ้าแขวน
เอาไปภาพ
ท้าวเวสสุวรรณ
ผนัง
ผืนเท่าไหร่คะเจ๊
โอ้อันนี้ พันจ้ะ
4,000 4,000นะคะเพื่อน นี่ อันนี้ชื่อร้านอะไรนะคะ ใช่ร้านพี่ดำไหม อ๋อนะคะ เนี่ยอันนี้เป็นผ้าพันคอเหรอคะ ผ้าคลุมไหล่ตาช้างสวยมากเลยเพื่อน
มันมานี่
มาได้กัน
ฟังจ้า
นี่นะคะ อันนี้นะคะ เท่าไหร่คะผ้า พันคอ 1,200 บาทลายช้างนะคะเพื่อนสี่นะคะ มี หลายสีด้วยมีสีฟ้า ช้างเหลือง เนี่ยสีชมพูโหสีฟ้าสวยมากเลยอยากเห็นสีฟ้าค่ะ ขอดูได้ไหมคะ นี่ร้านของเจ๊ก็จะอยู่ตรงมุมนี้เข้ามาเลยนะคะอยู่ใกล้ล็อกเท่าไหร่เนาะ
ตามหลัง
1ล็อก3นะคะนี่ เท่าไหร่นะ1,200ป่ะเจ๊1,200นะคะอันนี้เป็นผ้าพันคอเนาะ ในร้านก็จะมีผ้าไหมหลากหลายลวดลายเลยนะคะเพื่อ FC ให้เลือก
ก็อีกราคาหนึ่งนะคะ
ค่ะมาหน้าร้านจะอีกราคาหนึ่งนะคะต่อรองกันได้เลยนะคะตรงนี้ผ้าไหม65 ปีเห็นไหมคะ สวยๆเลยนะคะนี่เป็นผ้า
อันนี้ผ้าลายสมอ
ลายสมอนะคะเป็นผ้าโบราณนะเพื่อน
เวลาดูผ้าอัตลักษณ์
สวยงามผ้าอัตลักษณ์ของเมืองสุรินทร์เป็นผ้าที่ไม่แพงเท่าไหร่ราคาจับต้องได้นะคะแต่เป็นอัตลักษณ์ของเมืองสุรินทร์ที่ทำมา เป็นผ้าโบราณเลยนะคะ แอดมินยังได้เรียนอยู่นะคะนี่เรียนทำผ้าไหมนี้ถ้าใครทำผ้าไหมนี้ไม่เป็นเขาจะไม่ให้มัดหมี่นะคะเนี่ยคนโบราณแอดมินยังต้องเรียนอันนี้จบก่อนถึงจะได้มัดหมี่นะคะเขาบอกว่าตามขั้นตอนของการทอผ้าถ้าคุณทอผ้า ด้วยความเพียรผ้าผืนนี้ไม่ได้คุณจะมัดหมี่และก็ไม่มีใจทำหมี่ได้เลยนะคะอันนี้ ใช่ค่ะทอตัวนี้ก่อน
เลิกแล้วบอก
นี่นะคะสวยๆเลยนะคะ
มันไม่มีไอ้พวกนั้น
อันนี้ก็เป็นผ้าสมออันนี้ใช่สมอด้วยไหมคะ
อันนี้อัปรมจ้ะ
อันนี้อันปลมนี่แหละค่ะเป็นผ้าที่เขาถ้าไม่เซียนจริงๆจะทอไม่ได้สวยนะคะริมก็ต้องสวยด้วยนะคะในการสอดริมสอดอะไรนะเพื่อนเป็นผ้าอัตลักษณ์ที่ราคา ไม่ค่อยแพงอยู่ในต้นพันนะพี่เนาะ
1,000 กว่าบาทจ้า 1,500 จ้าแต่มาหน้าร้านจะขายถูกกว่า
1,000 กว่าบาทเอง 1,500เอง เนี่ยหน้าร้านขายถูกกว่านี้อีกนะคะ
ยังแบบแฟนๆเลยอ่ะ ข้าวพี่บอก
มี
เนี่ย ข้าวอ่ะ ข้าวบองหกกลา เล่นกันบอกกับฟัง
นะคะก็มาได้หน้าร้านก็จะอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณไปเดินตลาดนัดผ้าไหม จะทำไมว่าผ้าพวกนี้1,700ไปก็มีแต่ว่าในตลาด65 ปีเรา1,500เฉพาะที่ลายบอก1,500ถ้าคุณมาดูที่ร้านคุณจะได้ลดกว่านี้นะ
ตลาด 65ปีเท่าอายุแม่ค้าเลยนะจ๊ะอายุแม่ค้า65 ปี
โอเค65 ปีสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะพี่เป็นกำลังใจให้นี่นะคะ ผ้าไหมสวยๆเป็น65 ปีเราพามาดูร้าน65 ปีว่าขายมาเก่าแก่ขนาดไหนมีตั้งแต่ผ้าขาวม้า ผ้าลาย เขาเรียกลายปลาโดนะ ถ้านี่เขาลายปลาโดหัวเป็ดเลย เนี่ยก็จะเป็นผ้าแบบนี้ต้องทอกันนะคะอันนี้ขออนุญาตหน่อยนะเจ๊ เนี่ยคันเพื่อนคุณทอผ้าไหมผืนนั้นเสร็จคุณก็ต้องทอผ้าขาวม้าแบบนี้นะคะ เขาเรียกผ้าโป๊หัวเป็ดนะคะเพื่อนอันนี้ก็จังได้ทอนะคะถ้าจบหลักสูตรทอผ้าไหมกับทอผ้านั้นก็จะผ่านนะคะและจะได้มัดหมี่นะคะอันนี้คือขั้นตอนการทำไหม เป็นผ้าลายโบราณลายโบราณอัตลักษณ์ของโบราณแล้วก็สรงโบราณหนูเลือกเลยหนูมา
อันนี้ผ้ากำมาค่ะผ้ากำมาผ้าไม้ไทย
ผ้าขาวม้าอันนี้เป็นผ้าสรงโบราณนะคะเห็นไหมคะร้านเจ้มีเยอะเลย
เจ๊ไหมขายผ้าไหมค่ะ
เจ๊หมายใช่ไหมพี่
ค่ะเจ๊ไหมในเฟซเจ๊ไหมขายผ้าไหมเลยค่ะ
อ๋อในเฟซเจ๊ไหมขายผ้าไหม
ในเพจสมหมาย ขาย แล้วก็ที่เพจก็เป็นสมหมายไหมไทยนะคะ
นะคะ สมหมายไหมไทยอ๋อนะคะร้านสมหมายไหมไทยในเพจนะคะเพื่อนติดต่อได้เลยนะคะกับพี่สมหมายได้เลยแล้วก็พี่สมหมายก็ขายอยู่ในตลาด65ปี ตลาดเก่าเมืองสุรินทร์เลยนะคะเท่ากับอายุแม่ค้าพี่สมหมายเลยแต่พี่สมหมายยังสวยอยู่เลย
ไม่ค้าเลยนะคะ
<laughs> ยังสวยอยู่เลยนะคะ65ปีแล้วเรา เนี่ยมีหลายร้านให้เลือกเลยก็เข้ามาแวะชมได้นะคะเพื่อนๆ FC ร้านพี่สมหมายไหมไทยเพจนะคะ แล้วก็มีเบอร์โทรด้วยใช่ไหมพี่ติดต่อที่เพจได้เลยเนาะ
ค่ะ ตอนนี้มีเพจโทร
พี่เพจสมหมายไหมไทยนะคะเพื่อนก็สนใจได้เลยของพี่จะขายในราคาส่งอันนี้ก็จะเป็น
จ้ะ ถ้ามาหน้าร้านยิ่งถูกนะคะแม่ค้าถูกใจขายราคาแบบพิเศษเลยจ้ะราคาจับต้องได้เลยจ้า
มา ถูกใจ ขายในราคาพิเศษเลย จับขาต้องได้เลยของรับรองได้การันตีได้
ต้องได้การันตีได้
65 ปีแล้ว <laughs> ตลาดแล้วพี่ก็ขายมานานแล้วเนาะพี่
โอ้พอสมควรค่ะพอ
พอสมควรนะคะพี่สมหมาย
สมหมายไหมไทยค่ะ
ไหมไทยนะคะคุณสมหมายไหมไทยนะคะเพจ
เพจเจ๊ไหมขายผ้าไหมก็
สมหมายไหมไทย เจ๊หมายขายผ้าไหมนะคะถ้าเฟซนะคะมาได้เลยหลาย
ถ้าเฟซ
ร้อยลวดลายร้อยสีพันลายให้เลือกมากมายนะคะก็จะ ในราคาสูงย่อมเยาอยากได้ผ้าแต่งงานในงานผูกแขนผูกข้อมือรับขวัญนะ
งานรับไหว้งาน
แต่งงานรับไหว้นะคะก็มาได้เลยจะในราคาส่งได้นะคะของเจ๊สมหมายผ้าไหมสมหมาย
ไหว้งาน
ไหมไทยนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็มารีวิวร้านผ้าไหมใน ตลาดเมืองสุรินทร์นะคะของร้านพี่สมหมายไหมไทยแล้วก็มาถึงร้านนี้นะคะหลายๆร้านในเมืองสุรินทร์ก็มาเป็นกำลังใจเลือกซื้อได้เลยนะคะเพื่อน FC นะคะ ทักทายแม่ค้าร้านเดียวกันไหมนี่ <laughs> นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายนะคะก็เนี่ยผ้าพันคอผ้าลายปลาเพื่อนๆนี่สวยงามเลยนะคะ ทุกๆร้านเลยมาเลือกได้ตลาด 65 ปีตลาดของดีผ้าไหมของดีเมืองสุรินทร์นะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราก็พาเพื่อนๆ FC มาชมผ้าไหมตลาด 65 ปี ตลาดของดีเมืองสุรินทร์นะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในผ้าไหมของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมาต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและขอบคุณพี่สมหมายไหมไทยด้วยที่อนุญาตให้น้องได้มารีวิวในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเพื่อนๆซีกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมคลิปของเรานะคะ สุขสมหวังจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
มันจะกินเทปนี่ราชมือ